สวัสดีค่ะ
ตุ้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ม
เอฟ ซีทุกๆคนนะคะ
ตุ้ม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 
มาเจอกันตอนเย็นๆอีกแล้วค่ะ
ตุ้ม ตุ้มโอ
วันนี้น้องไอด้าไม่อยู่นะคะ
้
ไปบ้านยาย
โยโยตุ้มตุ้มตุ้มโยโย
เหลือแต่พวกพี่ๆเขาเด็ก
โย ไอ้
อย่าตี อย่าตีวาง วาง วาง ค่ำแล้วห้ามตีกัน
ดู
ลีโอ เอาวาง แม่แม่โคด้วยไหนอะ แม่โคด้วย แม่โคเอาไม้ไปวางไปทิ้งเลยจ้ะ
เอาวางแล้ว ยีเอาวางแล้ว
เออลีโอวางแล้ว
และเขาไม่วาง
เออแล้วแม่โคแหละไม่วาง ครับ หมดยัง หมดแล้ว เอาเก็บเลย
อ้าวจบละ
เก็บแล้ว
เย่
กินนมเสร็จเล่นต่อ อะ ทำไม ทำไม เนี่ย ทำไมอะ ทำไมอะ
เดี๋ยวเป็นไปโตพัก
เนี่ยมันจะเกาะขาเนี่ย มันจะเกาะขาเดี๋ยวก็ล้มเนี่ย เนี่ย
ไอโลเล่นด้วยเพจ
เออ โล โลไม่เล่นนะ มาเอาให้ยายมา เอายาย ยายเก็บไว้มา โอ้ ยายเก็บไว้ดีกว่าเนาะ เออ เอาเก็บไว้ว่า
นี่ตายแมวตาย
เออ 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 จะขึ้นไหมล่ะ หนูขึ้นเหรอ เออ
เยอะ
ใครตกมาซ้ำเลย
ดูตัวแล้ว
เออ
แกช่วยไอ้โลมันขับหนู
เออ ใคร ใครตกมาซ้ำเลยนะ
ขอน้องไอติมมองเองอ่ะ
ทางนี้นอนมองเขา โอ้ น่าสงสาร ทางนี้นอนมองเขา เอ้ย น่าสงสารยังไง
อุ้ย
ระวังตกนะ ใครตกนะซ้ำเลยนะ ใครตกมีสิทธิ์โดน ใครตกแค่มีสิทธิ์โดน แมคโคร แมคโคร อย่าดันน้อง เอ้ย แมคโคร อันเรียกใครเคลียร์บักก็ไอ้
Rồi nó click chụp phải.
ไปดันน้อง เนาะ
ตาย
ครับเออ
ตาย
เออ เออ
และสาว
เออทางโน้นจ้าจ้าจ้าอยู่คนเดียวนานนานนาน
ตัวพี่ขา เดี๋ยวตายไหล
ลีโอแย่งน้องอีกแล้วลีโอแย่งน้องอีกแล้ว นั่น
ไปตาย
อย่าไปทำน้องเล่นข้างล่างดีกว่ามั้ง ทำไมต้องเอาไปขึ้นหัวน้อง ไอ้นั่นมันปิดหน้าทำไม ไอ้นั่นมันปิดหน้าทำไม นั่นมันปิดหน้าทำไมคะ อันนี้ปิดหน้าทำไมคะ วืดวืดคนเดียว อันนี้มันวืดวืดคนเดียว
แป๊บ
อ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
อ่ะ อ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
อ่ะแป๊บแป๊บแป๊บอืม
แป๊บแป๊บ
เออ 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 อ่ะแปะแปะแปะอ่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 ะ เนี่ย
ดูเรื่องจาก
เออ
เฮ้ยไอ้เรื่องที่หนู ที่หนู
ทางนี้ก็แปะแปะแปะจนเดียวเลย ทำไมทำไมทำไม ทำไมอีกทำไมอีก พอเขาเล่นตรงไหนได้ยูโรแมคโครเอ้ยลีโอก็จะไปแย่งพี่ ทำอะไร ฮะมันเป็นยังไง
อะไรอะไร
ฮะ
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
มันคืออะไร
ตรงนี้ตรงนี้
ไหนยายดูที่มันคืออะไร
โอ้โถเคปดโกด
โอ้มันบาด
ไหน
เอาทิ้งแล้วทิ้งแล้วมันจะ นั่น นั่นนั่นนั่น
อ๊ะ
นั่นจะโดนแล้วนะ จะโดนอีกรอบแล้วนั่นน่ะอ่ะ
อุ้ย หยุด
อ่ะอ่ะขึ้นดีๆนะ ขึ้นดีๆนะ
น้องตาตา
เออ
ตาตาตา
เออ ป้าบป้าบป้าบเออ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ดีใจดีใจ เออ เวียดน้อยเวียดคลิปจะนอนอยู่ร้อย เออ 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 ทางนู้นนะเล่นคนเดียวแอะแอะแอะ อันนี้ทางนี้เล่นคนเดียว ตัวน้อยๆนี่เล่นคนเดียว ยุงกัดไหมเนี่ย ไม่ต้องไปเล่นไม่ต้องไปเล่นเอาไว้เดี๋ยวแม่ตี เดี๋ยวเพอะ นางยักษ์ขมูขีมันจะมาตีเอานะ เออ เออระวังนะ เออ
ไอ้แม่โคขึ้นไปแล้ว
เออแม่โคมันไม่ขึ้นหรอกมันอยู่บันไดนู่น
ไอ้โคมันไม่ขึ้น
เออโคไม่ไม่ขึ้นเลยมันอยู่บันไดมันอยากมันอยากโดน อย่าเอามาเล่นอีกเดี๋ยวโดนแม่ต
มันอยากโดนตี
ี
มันอยากโดนตีไอ้กู
โอ้มันอยากโดนตี ไอ้โคมันอยากโดนตีว่างั้น ยูโรก็อยากโดนตีไปเอาของออกมาจากแผงอีกแล้ว
ไอ้ตายมันจะเป็น
ฮะ
เอายุติ
โอ้อยากโดนตีใครอยากโดนตี
ไอ้แม่โค
ยูโรเปล่า เอ๊ะ
มันจะตายเยอะขึ้นแล้ว
ยูโรเปล่าอยากโดนตี
ไอ้แม่โคกับโค
อืม ยูโรยู น่ะโดนละโดนละโดนละ นาน บอกแล้วเออนั่น
ไม่
เสียงมะพร้าวหล่นเลย